เห็นไหมฮะ เขาเล่น deck Despia แบบผสมกับDarklord ซึ่งดูสิ เขาได้ทำการแบบ เขาเรียกว่า ลำบอร์ดปูมาสวยงามมาก เราจะขัดกันให้ดู เราจะดับฝันเขา เริ่มกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่า เริ่มเลยนี่ ไม้กวาดของนุกคัปปี้ เราต้องกวาดไอตัวที่ทำให้ฟิวชั่นได้จากบนมือได้ก่อนเวสนามใบนี้ เพื่อขัดการเชิญฟิวชั่นได้ และการที่หมอบนั่นก็เอาเป็นว่า อาจจะเป็นการอะไรสักอย่างที่สำคัญนะ ทำลายไปด้วยเลย แต่โดยหลักคือเราจะจัดการในเวสนามนี้ก่อน เพื่อดับฝันการลำบอร์ดซะ จะให้เขามาเล่นง่ายๆก็คงไม่ได้ แต่ว่าเพื่อให้รู้สึกมีใจหน่อยก็ แล้วก็นี่เลยดูนะเนี่ยเขาลงมา4ตัวเลยนะ อย่างแรกก็คือ เราจะทำแบบนี้ เอาตัวนี้หายไปก่อน เพราะว่าตัวนี้มันทำให้จั่ว2ได้ มันอะไรสักอย่างมันทิ้ง เรียบร้อย เราก็เรียกตัวนี้ออกมา โอเค ทีนี้ จ่ายไลท์1,000ทำอะไร โอเค ก็ยังคงยืนยันจะเอาตัวนี้กลับมาให้ได้ ไม่เป็นไร อัญเชิญตัวนี้ออกมา จ่าย1,000ทำอะไรอีก ดูสิ เอากับดักกลับขึ้นมือ ตีไปเลย ทีนี้เอฟเฟกต์ของ Time Lord อันนี้ก็ทำงาน เมเทออนทำงาน เป็นเฟส2ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันนับเป็นเจ้าของเดิม ก็จะได้ตัวนี้กลับมา ได้ตัวเต่าบินนี้กลับมา ไคจูนี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ออกการ์ดไป จบ ได้ปูใหม่อีกรอบแน่ คราวนี้นะ เอาไง โอเค ทีนี้เพื่อจั่วขึ้นมา แล้วไงต่อ โอเค รีมูฟทัดมืดบนมือ จั่ว2นะ มีแต่การ์ดสำคัญไงก็เลยคิดนาน ตัดสินใจได้แล้วโอเค ทำไงต่อทีนี้ อ่าฮะ แล้วยังไงต่อ โอเคเสิร์ชตัวนี้ขึ้นมา โจมตีเหรอ เอฟเฟกต์มันคืออะไร ลกหูลกตาทำลายทิ้งไปเลยแล้วกัน ไม่ดีกว่า นะอ่ะ อยากรู้เหมือนกันจะทำอะไรได้ เดี๋ยวสิ ความสามารถตัวนี้คืออะไรอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า ก็ เอาคนเด็กไป ในสุสานเขามีอะไรน่าใช้ไหมเนี่ย ว้าวมีของน่าใช้ด้วย <laughs> คิดเรื่องสนุกสนุกแต่ก็ใช้นี้ก่อนแล้วกัน เพื่อการันตี ความสมบูรณ์แบบที่สุด เอาละ หมู6จั่ว2นะ อ๋อโอเค ขาดเหรอนั่นไม่ใช่ปัญหาหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิวๆเอาละเอาละเอาละงั้นก็ อัญเชิญเมื่อบนฟิลไม่มีไม่ต้องใช้เครื่องสังเวย เรียกซาเดียนครับ เอามาชุบชีวิต เอาละขอยืม monster หน่อยนะ เอาตัวนี้ละกัน ขอมาใช้หน่อยละกันนะ เอาละ โจมตีเลย อ่าฮ่าเรียบร้อยรู้ชะตากรรมสินะ <laughs> ดับฝันสำเร็จ